สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอ่านเรื่องรายการสวรรค์ตอนที่ ยี่สิบ ฝากกดไลค์ อ๋อฝากฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ ไปเริ่มกันเลย โอ้โดนพระเอก จัดการ กลิ้งไปไกลเลยนะครับจากตอนที่แล้ว อ่ะ โอ้โดนการโจมตีเดียวตายเลย อ่อนแอชะมัด ทำเป็นกลาง เป็นไปได้ยังไงกัน เจ้าเสี่ยวโดนเตะโดนเด็กที่อยู่ขั้นแรกของระดับกงล้อวิญญาณโจมตีจนสลบไปทีเดียวเนี่ยนะ ฮิฮิพวกเจ้ามีปัญญาทำได้แค่นี้สินะ โจมตีพร้อมกันเลย จับเด็กสองคนสองตัวนั้นมาให้ได้ ใครที่กล้าเข้ามา อย่าโทษข้านะ ถ้าข้าทำลายขาของพวกเจ้า พูดมากนัก มาดูกันว่าเจ้าจะทำลายขาของพวกข้าได้ยังไง แค่ดีดก้อนหินเนี่ยนะ สุดยอดเกินไป เจ้าต้องการจะทำลายดาบของข้าด้วยก้อนหินพวกนั้นน่ะหรือ ฟิวตึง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 มันฟันไม่ได้แล้วครับโอ้ย เข่าข้าอ้า มันเจ็บมาก ข้ายืนไม่ได้ ไม่กระดูกของข้าแตกแล้ว เกิดอะไรขึ้น ก้อนหินพวกนั้น ไม่ได้ถูก ข้าปัดออกด้วยดาบของข้าแล้วงั้นหรือ อะไรเนี่ยก้อนหินพวกนั้น มัน ทะลุดาบข้างั้นเหรอ เด็กนั่นแข็งแกร่งมากแข็งแกร่งกว่าข้ามาก พวกเจ้าจะสู้อีกไหม บ้าเอ้ยดูเหมือนว่าพวกข้าจะไม่สามารถนำสัตว์วิญญาณตัวนั้นกลับไปได้ เด็กนรกนี่เป็นใครกันนะ ก็ได้ ข้าโม่ขุนยอมรับความพ่ายแพ้สักวันหนึ่งพวกเราจะได้พบกันอีกครั้งแน่ ออกไปจากที่นี่กัน ฟู่ พวกเรารีบออกจากที่นี่กันเถอะ ถ้าพวกนั้นพาคนอื่นมาที่นี่อีกมันจะเป็นปัญหาได้นะอ่า บ้าเอ๋ยพวกนั้นแข็งแกร่งเกินไป หัวหน้าพวกเราควรทำยังไงต่อดี พวกขยะพวกเจ้าประมาทเพราะเด็กนั่นมันอยู่แค่ขั้นแรกของระดับกงล้อวิญญาณงั้นหรือ เด็กนั่นก็ไม่เท่าไรหรอก มันเป็นเพราะอาวุธของมันต่างหาก มันมีพลังมากเกินไปข้าไม่สามารถทำอะไรได้เลยถึงแม้ข้าจะใช้พลังเต็มที่แล้ว หืม มันไม่ง่ายเลยเด็กนั่นทรงพลังมากข้าแข็งเกรงว่า เขาจะเป็นหนึ่งในท็อปร้อยของรายชื่อในเส้นทางวิญญาณ ฮะ หัวหน้า พวกเราควรจะจับสัตว์วิญญาณตัวนั้นต่ออีกไหม หืม ไร้สาระ มันเป็นไปไม่ได้ที่ข้าโม่ลู่โม่ จะยอมรับความพ่ายแพ้ครั้งนี้ แม้พวกเราจะไม่สามารถจัดการกับพวกมันได้ แต่คนอื่นล่ะ เราจะกระจายข่าวลือออกพรุ่งออกไปพรุ่งนี้ บอกว่าสองคนนั้นมีสมบัติมากมายและมีไข่มุกวิญญาณนับหมื่นเม็ด ต้องมีใครสักคนที่แก้แค้นให้พวกเราแน่ ฮึม ข้าจะทำให้พวกเจ้าได้รับความเจ็บปวด ไข่มุกวิญญาณหมื่นเม็ดใช้เวลาครึ่งเดือน พวกเรายังหามันไม่ถึงครึ่งเลยนะ หัวหน้าท่านถึงท่านช่างมีความคิดที่โหดร้ายจริงๆ พอแล้วพวกเรามากินกันเถอะ สองวันนี้ฟื้นฟูความเสียหายของพวกเจ้าซะ ครับหัวหน้า นั่นใคร พวกเจ้าทุกคนพวกเจ้าเป็นใครกันออกมาซะ พวกเจ้าเป็นแบบไหน กันออกมา เจอกับพวกข้าเดี๋ยวนี้ อย่ามาซ่อนตัวเหมือนกับพวกหนู ไอ้พวกนู้นนะครับ ไอ้พวกไอ้อะไรแล้วนะ ที่ไอ้พวกนู้นส่ง ไอ้โม่ขุนส่งมานะครับ น่าจะเป็นพวก